สวัสดีครับน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
กับผมได้เห็นอาจารย์ชูศักดิ์ศิรินิลขออนุญาตเรียกอาจารย์นะฮะเพราะว่าเคยสอนอยู่ที่รามคำแหงเนี่ย
ครับผม ครับ ใช่ครับเป็นอธิการเก่า
อาจารย์บอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญที่ผิดธรรมชาติเนี่ยน่าอธิบายหน่อยได้ไหมมันคืออะไร
มันก็อย่างนี้ฮะ ถามว่ามุมมองใครอ่ะ คือถ้าคนที่ได้ประโยชน์จากรัฐธรรมนูญเขาก็บอกว่ามันไม่ผิดธรรมชาติ
อ่า อ่า
ถ้าเขาคิดว่ามันไม่ถูกใจเขาหรือมันไม่เป็นประโยชน์เขาก็ผิดธรรมชาตินี่เป็นเรื่องปกติครับผมพูดจริง คือคนที่เรียนทางด้านการเมืองและกฎหมายมาเนี่ยคือเขาก็บอกอยู่แล้วกฎหมายมันก็รับใช้คนที่เป็นคนเขียนกฎหมาย
อ่า
อันนี้เป็นแง่ของคนที่ไม่ได้มองการเมืองหรือรัฐศาสตร์หรือกฎหมายในเชิงที่มันรับใช้ประชาชนนะครับ
อ่าอ่าครับ
คือ อำนาจเนี่ยถ้าพูดในเชิงกฎหมายเนี่ย ในเชิงรัฐศาสตร์ด้วยนะฮะอำนาจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องมีไว้เพื่อรับใช้มวลชน
อืม
นะแต่ว่าส่วนใหญ่มันก็มีอำนาจแล้วมันก็มวลชนก็แค่วันที่มันหาเสียงอะหลังจากนั้นก็ไม่สนหรอกกฎหมายก็เหมือนกันนะครับมันก็จะมีไว้สำหรับคนที่ มันมีอำนาจในการเขียนกฎหมายเขาก็บอกว่าใครเขียนชนชั้นใดเขียนกฎหมายชนชั้นนั้นก็ได้ประโยชน์อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะผมก็ยืนยันมันก็เป็นเรื่องจริงเพราะว่ามันไม่มีใครเขียนกฎหมายเพื่อจะมาทำให้ตัวเองแบบถึงกับความย่อยยับนะครับ
อ่า อืม
ทีนี้อย่างก็ต้องบอกว่าตอนนี้ชูศักดิ์ศิรินิลเขาอยู่ในฝั่ง พูดง่ายๆคือฝั่งทักษิณนะฮะก็คือฝั่งเดียวกับ
เป็นที่การเมืองอะว่าง่ายๆอืม
เพื่อไทยเขาก็ต้องมองว่าอะไรที่มันเป็นกฎหมายที่มันไม่ได้เป็นประโยชน์กับเพื่อไทยมันก็ผิดปกติหมดอ่ะ
ครับ
มันก็ผิดปกติหมดซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องประหลาดเขาก็ต้องมองแบบนั้นอยู่แล้วคือมันถ้าผมถามจริงๆเขาจะแก้มาตราไหนบ้างเขาไม่ได้แก้ทุกมาตราจริงไหมฮะ
ใช่
เขาจะแก้บางมาตราเพราะฉะนั้นอีมาตราที่เขาคิดว่ามันไม่ได้ประโยชน์เนี่ยเขาก็จะต้องแก้ไอ้มาตราที่ไม่ได้ประโยชน์เขาก็ไม่แก้อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ก็ไม่ประหลาดกับการที่ สมมติไปถามฝั่งลุงตู่นะฮะฝั่งประยุทธ์ก็ต้องบอกว่ากฎหมายนี้มันดีมันปราบโกงอะไรก็ว่ากันไป
อ่าว่ากันไป
มันขึ้นว่าจะมองฝั่งไหนแต่ว่าคำว่ากฎหมายมันผิด ปกติคือผมก็พูดโดยตรงนะฮะก็หลายคนก็บอกว่าอะไรอยู่ดีๆจะมาให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยซึ่งมาจากใครก็ไม่รู้มาตัดสินเอานักการเมืองออกไปผมถามอ้าวเฮ้ย แล้วเอาใหม่ๆนะเอาใหม่นะสมมติน้าไปข่มขืนใครไม่รู้แล้วน้าไป
เออ
ทำให้ใครตาย
ให้คนตัดสินดิ
แล้วมัน ก็มีคนมาตัดสินนะผมถามว่าไอ้พวกนั้นมาจากไหน มันมาจากญาติน้าเปล่าล่ะ
นั่นดิ
มันมาจากญาติน้าถ้าอย่างนั้นมันเฮ้ยมันพูดกันแบบนี้ไม่จบหรอกคือในเมื่อมันตั้งองค์กรนี้ขึ้นมาแล้วมันมีศาลรัฐธรรมนูญแล้วแล้วศาลรัฐธรรมนูญมันเกิดขึ้นมาแล้วถ้าคุณคิดว่าจะมันไม่เป็นประโยชน์คุณก็ต้องไปแก้เนี่ยตอนทั้งใหม่ทั้งหมดนึกออกไหมต้องไปแก้หมด
อืม อ่า ใช่ ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าเขาพูดเรื่องนี้ขึ้นมาตอนที่กกตเนี่ยรับคำร้องถูกไหมฮะแล้วก็ตั้งกรรมการขึ้นมา
ครับ ใช่
มันมีนัยยะอะไรทางการเมืองนี่
ใช่ ก็แน่นอนเพราะเขาก็ต้องตีกันไว้ก่อนไงเพราะว่ากกตเนี่ยอย่าลืมว่ากกตเคยส่งเรื่องไปแล้วมันมีการยุบพรรค
อ่าใช่
จริงป่ะ เขาก็กลัวว่าเดี๋ยวก็จะเกิดขึ้นมาอีกทีนี้ปัญหาคือผมถามว่าแล้วทำไมอีพรรคอื่นอ่ะพรรคลูกบรรหารพรรคเสียหนูอะไรพรรคเสียหนูก็เสียทางหลังกันนะพรรคเสียหนูก็จริงๆมีเรื่องค้างกับกกตนะค้างมานานมากนะแต่ก็ยัง
อ่า
อมมันอยู่นะฮะ แล้วก็แบบมันก็ไปเงียบเอาง่ายๆผมถามว่าถ้าสมมติกฎหมายมันมีปัญหาจริงๆอ่ะอีพรรคการเมืองทุกพรรคมันควรจะต้องพร้อมใจกันจริงเปล่าเอ้ยไม่เอา
อ่า มันต้องโวยถูกไหมมันต้องโวยถูกไหมเออ
มันต้องไม่เอาเพราะว่ามันต้องพร้อมใจทีนี้มันแบบมันก็พร้อมใจอยู่แค่เท่าที่เห็นนะตอนนี้อยู่มี2พรรค
ครับ
คือพรรค ประชาชน
ประชาชนอืม
กับพร รคเพื่อไทยเท่านั้นแหละผมเห็นก็มี2พรรคพรรคอื่นก็ไม่เอาใช่ไหมครับ
ใช่ อืม
ทีนี้ก็เป็นเพราะว่าตัวของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันก็มีมูลเหตุที่ทำให้สุ่มเสี่ยงต่อเรื่องนี้แหละเอาง่ายๆเอาผมถามนะฮะ ทักษิณชินวัตรเนี่ยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีทุกคนก็รู้แต่ก็เป็นผู้ก่อตั้งพรรค
ใช่
พูดง่ายคือพรรคพลังประชาชนอะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยไทยอะไรนะไทยรักไทยไทยรักเธออะไรประมาณประทานโทษไม่ใช่พลังประทานโทษ
เออครับครับ
เอาง่ายๆตั้งแต่ไทยรักไทยขึ้นมาไล่เรื่อยๆก็โดนยุบไปนะฮะก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยแหละทีนี้ anyway ก็เขาก็มีเรื่องอ่ะคือคนที่ต้องคดีอ่ะมันจะมามี บทบาทเหนือพรรคอ่ะไม่ได้
อืม
คือจริงๆอ่ะผมพูดจริงๆนักการเมืองไทยโดนตัดสิทธิ์เต็มเลยแต่มันก็มีอะไรจุกจิกจุกจิกอยู่ในพรรคตลอดเวลามันจะมากบ้างน้อยบ้างก็ดูอย่างพวกช่อพรรณิกาดูอย่างธนาธรธนาเธออะไรประมาณนี้แต่มันไม่มีใครกากันเหมือนทักษิณไง
แอบอยู่ อ่า
คือแบบอยู่ดีๆเรียกระดมคนมาแบบหารือตั้ง นายกรัฐมนตรีที่บ้านจันทร์ส่องหล้าอะไรประมาณนี้ มันก็เก๋ไก๋ไหมผมว่ามันก็เก๋ไก๋นะ
น่าใช้คำน่ารักนะกากันเนี่ย
คือแล้วมันดู มันก็ดูกากันจริงๆอ่ะผมมองว่าคือผมว่าเขาก็รู้แต่ว่าไม่ใช่ว่าทักษิณโง่นะผมว่าเขาก็รู้แต่ว่าเขาก็เหมือนกับจะลอง
อืม
ทำจะลองโยนหินถามทางดูอะไรประมาณนี้แต่อย่างที่ผมบอกอ่ะเรื่องเนี้ย คือ เอาง่ายๆคือ ไอ้พวกนักการเมืองจะบอกว่าโอ้ยอยู่ดีๆคุณจะมาตัดสิทธิทางการเมืองผมได้ไงผมก็มันเป็นกฎหมายผมบอกว่าก็มันเป็นกฎหมายไม่คุณจะอยู่ดีๆคุณจะไปตัดสิทธิประหารชีวิตคนอื่นได้ไงอ่ะคุณจะไปตัดสิทธิ์อย่างเช่น ห้ามนู่นนี่นั่นได้ยังไงเพราะกฎหมายมันเป็นข้อห้าม
ใช่
มันเป็นข้อห้ามที่ออกมาเพื่อจะให้สังคมเนี่ยข้ออ้างของกฎหมายคือทำให้สังคมมีความสงบสุข
ครับ
เท่านั้นเอง ซึ่งโอเคแน่นอนสิทธิเสรีภาพเนี่ยมันอยู่กับตัวน้าตัวผมมาถ้าเราจะอ้างจอห์นล็อกไอ้สิทธิเหล่านี้มันมาเป็นสิทธิโดยธรรมชาติเป็น natural rights นะครับซึ่งมันติดตัวเรามาแต่ถามว่าอาธนาจะมีสิทธิ์ของน้าผมก็จะมีสิทธิ์ของผมมันก็ตบกันนั่นแหละเดี๋ยวก็ต้องตบกันน่ะนึกออกไหมมันก็ต้องมีอะไรสักอย่างที่บอกว่าเฮ้ยคุณทำแบบนี้ไม่ได้แต่สมมตินะบอกว่ากูรวยกูจะซื้อรถเฟอร์รารี่80คัน
อืม เออ ครับ
จ่ายสดอะไรประมาณนี้แล้วก็จะขับแม่งแบบ300กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
เอาก็ชิบหายที่มึงก็ชนคนอื่นแหลกลานถนนเมืองไทยมันไม่ได้ผมถามว่าถ้าคุณซื้อเฟอร์รารี่มาในเมืองไทยอ่ะคุณอย่างเก่งคุณก็กลับเกินเอาง่ายๆนะ ใน speed limit มันอาจจะบอกว่า120แต่ผมเห็นที่พวกนี้บางทีมันก็ขับ180
เออ 104 105อะไรก็ว่าไป
ตำรวจก็ไม่ค่อยกล้าจับหรอกแต่ก็มันก็จะคิดว่าจริงๆเฟอร์รารี่มันขับได้300กว่ากิโลนะที่ผมทราบไม่มีปัญญาซื้อนะแต่เคยอ่านในประมาณเนี้ย
อืม
ผมถามว่าถ้ามึงจะให้อีเฟอร์รารี่มาขับ300กว่ากิโลในประเทศไทยไม่เป็นไรเหรอครับ ใช่ไหมคืองั้นคุณก็ต้องไปขับนู่นน่ะที่ออโตบาน
เยอรมัน
เยอรมนีอ่ะอันนั้นมันจะขับเท่าไหร่ก็ได้มันขับไปเลยใช่ไหมแต่ทีนี้มันมีกฎหมายถ้าสมมติคุณคิดว่ากฎหมายมันไม่เป็นประโยชน์กับคุณ คุณก็มีสิทธิ์โวยผมว่าคุณก็มีสิทธิ์โวยได้แต่ถามว่าแล้วถ้ามันจะเอาเป็นประโยชน์กับคุณแล้วคนอื่นเขาไม่ได้ด้วยเขาจะมาทำไปทำไมอ่ะใช่ไหมคือกฎหมายเนี่ยมันออกมาเพื่อจำกัดสิทธิ์ของคนบางคนเพื่อจะไม่ให้มันไปละเมิดสิทธิ์ของคนคนอื่นเท่านั้นเองแต่ถ้าคนทุกคนคิดว่ากฎหมายนั้นมันจำกัดสิทธิ์นะฮะจำกัดสิทธิ์มันจะไม่มีใครยอมมันจะไม่มีใครยอม
โวยได้ นั่นสิ ครับ อืม
เท่านั้นเองครับ
อืมทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ตรงที่ว่าพอพูดอย่างนี้มาปั๊บเนี่ยมันเลยทำให้ คนอาจจะมองได้ว่าเพื่อไทยกำลังเบี่ยงประเด็นเพราะว่ากลัวเรื่องการยุบพรรค
อ๋อแงอยู่แล้วเขากลัวอยู่แล้วผมยืนยันเขากลัวอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าเพื่อไทยเนี่ยเขาเนี่ยไม่ได้กากันเท่ากับ
จริงเหรอเขาบอกเขาไม่กลัว เขาบอกชิว
ประชาชนหรือก้าวไกลอันนั้นเขาบอกว่ายิ่งยุบยิ่งโตนะฮะผลปรากฏยุบแล้วก็ไม่ได้โตนะฮะเอาจริงยุบแล้วก็เหี่ยวไปนะฮะ
ๆกับ อ่า เหี่ยวไป
แต่ก้าวไกลเนี่ยเขาคือพูดง่ายๆคือก้าวไกลเขาจะมีแนวคิดแบบเด็กใช่ไหมฮะส่วน พูดง่ายๆคือไทยรักไทยแต่เนี่ยเขาก็โดนมาหลายครั้งนะเขาโดนมาหลายครั้งแล้วเขาก็รู้ว่า
เพื่อไทย อืม
พูดง่ายๆคือบางคนบอกว่าอีบทเรียนที่คุณได้รับเนี่ยไม่เคยสอนให้คุณมีความสำเนียกในสิ่งที่คุณได้รับเลยนะก็ผมบอกว่าเขาคิดว่าเวลามีอำนาจแล้วเขาจะทำอะไรก็ได้
อ่า
อย่างผมพูดจริงๆนะถ้าจะเปรียบเทียบนะตอนสมัยยิ่งลักษณ์ที่เขาจะนิรโทษกรรมสุดซอย
อ่าอ่า
มันก็มีคนเตือนคนก็เตือนแต่ผลปรากฏพอสุดท้ายเนี่ยเขาก็พยายามจะทำในสภาตอนตี 3ตี 4อะไรประมาณเนี้ย
ใช่ครับ
สุดท้ายคนมันไม่ยอมไง
อืม
คนมันไม่ยอมนั่นเองฮะมันก็เลยกลายเป็นเรื่องปะทุขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นการประท้วงอย่างวุ่นวายแล้วก็นำไปสู่การประหารทีนี้อย่างกรณีเนี้ยอย่างกรณีของการแก้รัฐธรรมนูญใน
อืม
ยุคที่เอาง่ายๆที่ชูศักดิ์ ศิรินิลออกมาบอกว่ามันเป็นกฎหมายที่ผิดธรรมชาติอะไรเงี้ยผมถามว่า ก็มันผิดธรรมชาติเพราะมันไม่ได้มาจากพรรคเธอหรือเปล่าล่ะมันมาจากพรรคคนอื่นเธอก็เลยมองว่ามันผิดธรรมชาติหรือเปล่าทีนี้เราอย่างถามผมถามนานะผมว่าอีกฎหมายที่รัฐบาลพยายามจะออกมาบอกว่าให้ต่างชาติมาเช่าที่ดินได้99ปี
อืม
มาซื้อคอนโดได้เกิน50-60% อะไรประมาณนี้ผมบอกจริงๆก็ผิดธรรมชาติในมุมผมนะเพราะว่าถ้าเราปล่อยแบบนี้ไปเนี่ยอย่างผมอย่างน้าเนี่ยต่อไปคือเราก็ไม่มีปัญญาปกติเราปัจจุบันเราก็ไม่มีปัญญาซื้อบ้านที่อยู่ในเขตเมืองอยู่แล้วใช่ไหมเพราะมันแพง
ใช่
ถ้าอีพวกต่างชาติอะไรไปหมดผมถามว่าเราก็คงไม่ต้องอยู่อ่ะคือเราก็อยู่บ้านเหมือนเดิมไปปัจจุบันเนี่ยที่ลูกหลานเราสมมติเราก็แบบขยายพันธุ์เร็วใช่ไหมลูกหลานเรามันก็อยู่บ้านหลังเดิมไม่ได้เพราะมันเล็กแล้วมันจะอยู่ที่ไหนไอ้พวกเนี้ยใช่ไหม
อ่า ไม่มีที่อยู่
มันก็จะมีผลกระทบเราก็มองว่า โอเคแต่เขาอยากจะได้กฎหมายฉบับนั้นในพรรคเพื่อไทยเนี่ยเพราะว่าเขาทำธุรกิจทางด้านอสังหาริมทรัพย์ เขาขายได้แล้วอย่างตอนสมัยเศรษฐาอยู่เขาก็ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
ใช่
คือผมมองว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าพูดจริงๆเนี่ยกฎหมายมันก็จะออกมาเซิร์ฟคนที่อยู่ในมุมนั้นแหละใช่ไหมทีนี้แต่ถ้าคนส่วนใหญ่มันไม่เห็นด้วยมันไม่เอาด้วยเนี่ย
อืม
มันก็จะออกมาประท้วงเองนะแต่อย่างที่บอกบ้านเราเนี่ยกว่าจะประท้วงเนี่ยส่วนใหญ่มันก็มักจะเกิดแบบเขาเรียกอะไรมันสายไปแล้วอะไรประมาณนี้ จริงๆอ่ะมันต้องอยู่ในกระบวนการในการที่บอกว่า ผมถามนะจริงๆนะตอนเนี้ยถ้าพรรคการเมืองซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลตอนนี้แม้กระทั่งพรรคฝ่ายค้านด้วยกันเนี่ย
อืม
มันก็มองเรื่องเกี่ยวกับการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ตรงกัน
ครับ
นั่นแสดงว่ามันต้องมีอะไรที่มันไม่ตรงกันคือถ้ามันเป็นประโยชน์ต่อ คนทุกคนต่อทุกพรรคแล้วกันผมใช้คำว่าทุกพรรคก่อนแล้วกันผมว่ามันก็ต้องออกมาประสานเสียงว่ามันจะเอาหรือไม่เอาแต่นี่มันมองไม่ตรงกันหรอกใช่ไหมครับ
อ่าใช่ นั่นสิทีนี้มันจะนำไปสู่ ความบาดหมางในพรรคร่วมรัฐบาลไหม
อ๋อพรรครัฐบาลเนี่ยผมพูดจริงมันบาดหมางมาตั้งนานแล้วครับมันแต่ว่าทุกเรื่องตอนนี้มันซ่อนดาบไว้เหมือนน้ากับผมอะสมมติน้ากับผมก็เป็นศัตรูใช่ไหมเจอกันก็ยิ้มกันแต่ว่าอีกข้างหลังก็ถือมีดไว้
นั่นแหละ ข้างหลังข้างหลัง
นะอย่าหันหลังนะอย่าหันหลังคือผมว่ามันเป็นเรื่องของการชิงอำนาจ
อืม
มาตลอดมันจริงๆอะทักษิณเนี่ยเขาไม่ได้อยากอยู่ในสภาพนี้นะผมพูดโดยตรง
อืม
คืออันนี้จากวิเคราะห์การเมืองเขาไม่ได้อยากอยู่ในสภาพพรรคร่วมรัฐบาลแบบมากมายแบบนี้นะเขาอยากจะอยู่ในสภาพคือทักษิณเขาจะเป็นคนที่ชอบมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ไปขวาดเมืองขึ้นมาหมดเลยนะฮะเอามาไว้ที่ตรงกลางของเขาเนี่ยแล้วเขาก็จะกดได้นะฮะบังคับได้แต่ตอนเนี้ย
อ่า ใช่
เนื่องจากว่ามันเป็นสภาวะที่เขาต้องยอมจำยอมไงเพราะว่าเขาไม่ได้มาเป็นอันดับหนึ่งและที่สำคัญคืออันดับหนึ่งแบบไม่ได้แลนสไลด์อ่ะ
อืม อ่า
มันก็ทำยากใช่ไหมแล้วมาเจอพรรคเสหนูขึ้นมาอีกโอ้โหมาเจอไอเฮียเนวินบอกว่าผูกข้อมือให้เสหนูบอกให้เป็นนายกเนี่ยผมว่าทักษิณก็ต้องคิดเยอะอ่ะ คือผมมองว่าจริงๆเรื่องเหล่านี้มันเหมือนไก่เห็นตีนงูเห็นนมไก่อ่ะนะครับคือทักษิณเนี่ยก็แน่นอนฮะเขาก็รู้เนวินเนวินก็รู้ทักษิณใช่ไหมครับแต่ต้องย้ำงี้นะฮะคือเนวินเนี่ยเขาก็มีความใฝ่ฝันอย่างหนึ่งอันนี้ผมมองในมุมผมนะครับผมคิดว่านักวิเคราะห์การเมืองไทยก็มองอย่างนี้คือ
ครับ อืม
เนวินเขาอยากจะเป็น king maker เนี่ยถ้าแปลภาษาการเมืองคือเป็นผู้ตั้ง รัฐบาล
อ่า
เหมือนยุคหนึ่งสนอเคยเป็นยุคหนึ่ง อะไรอ่ะ
เจนั่น
ตายไปแล้วสนั่นขจรประสาทเคยเป็นอะไรประมาณนึงว่าสุเทพเคยเป็นอะไรประมาณนี้คือคำว่า
เจนั่น
king maker คือหมายถึงว่า ไม่ได้ตั้งพระเจ้าแผ่นดินนะแต่ว่าคำนี้ในเชิงรัฐศาสตร์หมายความว่าตั้ง ผู้นายกขึ้นมา
อืม
แล้วเนวินเขามองว่าแน่นอนก็เสี่ยหนูก็เป็นลูกศิษย์เขาใช่ไหมเรียกมาเตะตูดเมื่อไหร่ก็ได้อะไรประมาณนี้ใช่ไหม ทำได้เขาก็อยากตั้งเพราะว่าโอกาสที่เขาขึ้นมาเป็นนายกเนี่ยมันไม่มีแล้วตัวเขาไม่มีใช่ไหมแต่เสี่ยหนูอะยังมี
ครับ
เท่านั้นเอง
อ่า
ครับ
ติดตามกันเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ได้แล้ว ครับ ครับ